โอเคครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม One Piece Bounty Rush โอเคสำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิปรีวิว ID หลักของผมนะก็เห็นว่ามีคนขอมานะบอกว่าให้รีวิว ID หลักหน่อยโอเคงั้นเดี๋ยวผมจะมารีวิว ID หลักของผมนั่นเอง ก็ ID หลักนี้เป็น จะพูดยังไงดี ผมเล่นใหม่อ่ะ ผมกลับมาเล่นใหม่อีกครั้งหนึ่งผมเลิกเล่นไปนานแล้ว แล้วก็ID เก่าๆผมก็แจกไปตอนนี้ก็ หมดแล้วแหละ ผมแจกไปหมดแล้วแจกใน อัพคลิปลง YouTube แล้วก็แจกไปด้วยนะ gameplay ของแต่ละตัวเท่าที่คน ก็คือ ลองย้อนกลับไปดูก็ได้นะนั่นแหละพวกนั้นแหละ ID ของผมหมดเลย ผมเล่นๆแล้วก็เบื่ออย่างเงี้ยแต่ว่ากลับมาเล่นรอบนี้ กลับมาเล่นใหม่รอบนี้ก็ ค่อนข้างที่จะมีไฟอยู่นะ เพราะว่า เหมือนกับว่าวันพีซตอนนี้มันเนื้อเรื่องมันกำลังดำเนินการไปได้ไกลแล้วอะแล้วผมรู้สึกว่าตัวต่อๆไปมันทำให้น่ากลับมาเล่นมากขึ้น โอเค งั้นมารีวิว ID กันเลยแล้วกัน มาเริ่มเลย ก็ ID หลักของผมตอนนี้ ประมาณนี้ ก็จะมีตอนนี้ผมทำบูตตันไปแค่ตัวเดียวนะ คือลูฟี่พอดีเศษมันพอดีแล้วก็กำลังไล่ทำที่เหลือ ตอนนี้ผม หลักๆผมจะไล่ทำพวกตัวละครประมาณ2ดาวเดี๋ยวดู2ดาวสิ ตัวละคร2ดาว ทุกเนี่ยเดี๋ยวผมจะพยายามไล่ทำให้ครบนะ ผมไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่ มันก็เลย ยังไม่ค่อยได้เหมือนจะยังไม่ค่อยได้พัฒนาอะไรสักเท่าไหร่นะ <laughs> ประมาณนี้ ก็เนี่ยมีตัวละครประมาณ2ดาวนี่ต่อไปน่าจะเป็นโซโลกับอุซบ2ดาวมั้ง ที่ว่าน่าจะ ขึ้นเป็นบูตตันได้เหมือนลูฟี่ก็ เศษก็นั่นแหละอย่างที่เห็นเอาเศษไปยัด2ดาวหมดแล้ว3ดาวก็ ตัว3ดาวก็จะเป็นที่ผมจะทำตอนนี้ทำควบไปด้วยก็มีรีเบคก้านี่ชอบส่วนตัวนะ น้องสวย เห็นไหม อยากให้มีโมเดลออกมาใหม่มากเลยเอ้ยไม่ใช่โมเดลตัวละครออกมาใหม่มากเลย แต่ว่าคงไม่มีหรอก ก็อันนี้ก็ ทำไว้เล่นขำๆนะ ประมาณนี้ ส่วนตัวเล่นหลักๆของผมก็ น่าจะมีอยู่2ตัวมั้งที่เอามาเล่นในแรงตอนนี้นะ ก็โรเจอร์นี่ยังวิ่งอยู่นะ ยังไม่ได้ยัดเศษเลย วิ่ง โอเค นี่วิ่งอยู่ เติมพอดีนะ แล้วก็กดเอลไป โอเค ก็ วิ่งอยู่โรเจอร์ วิ่งคู่กับกราฟ ยังไม่ได้ยัดเศษนะ มองว่ายังไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ในการยัดเศษโรเจอร์ เพราะว่า meta ตอนนี้มันเป็น meta กราฟ กับ คุซัน ที่เล่นได้จริงๆนะ กราฟคุซัน กราฟคุซัน แล้วก็ ประมาณนี้แหละมั้งสำหรับ EX นะ กราฟคุซันที่ผมมองว่ายังน่าเล่นอยู่ แล้วก็เศษผมเนี่ย จริงๆอะ พร้อมรอ EX ตัวใหม่อยู่เหมือนกันนะ คือแบบถ้า EX ตัวใหม่มาแล้วมันรู้สึกถูกใจจริงๆอะ ผมยัดบูตตันเลยบอกเลย พวกเศษอะไรผมพร้อมหมดเลยเนี่ยเดี๋ยวผมเปิดให้ดู ตอนนี้ผมกำลังคิดอยู่นะว่าผมจะยัดน้องยามาโตะบูตันดีไหม ว่าไอ้ตรงเนี้ยเอาตรงไอ้เศษตรงเนี้ยผมยังไม่ได้แลกนะ เดี๋ยวผมไปแลกเพิ่มผมก็ยัดยามาโตะบูตันแล้วได้ละแล้วก็เศษ ไอ้ตัวละครเนี่ยผมมีตั้ง 5,000 ส่วนอันนี้ก็มีนะเนี่ยมีพอดีเลยพอดีเลยด้วย เนี่ย203ก็นั่นแหละมันก็ทำบูตัน EX ได้1ตัว เดี๋ยวผมกำลังชั่งใจอยู่ว่าจะทำดีไหมเพราะว่ายามาโตะตอนนี้ถามว่าเล่นได้ไหมมันเล่นได้นะมันก็โอเคนะ เล่นคู่กับกราฟอะ ไปดึงธงแล้วก็ให้กราฟบูตอนยามาโตะตายก็โอเคนะ แต่ว่ามันจะติดตรงนี้หนึ่งมันจะเจอแชงฆ่าได้ยามาโตะมันจะโดน skill 2แชงฆ่าได้แล้วก็ คุซัน มันจะยืนคู่ มันจะยืนสู้กับคุซันไม่ได้เพราะเหมือนคุซันจะมี trait อย่างหนึ่งมั้งที่จะ ฆ่าตัวละครที่มีการตายได้อะ ไหนว่านี่ไง อ๋อไม่ใช่นี่เขตของไอ trait ของคุซัน ฟื้นฟูพลังชีวิต ศัตรู เนี่ยมั้ง เนี่ยใช่ใช่ใช่อันนี้ trait นี้แหละ โอเค ก็ ส่วนตัวผม พวกนี้ไม่ได้สุ่มนะ พวกที่ไม่มีในดีหลักก็มีประมาณนี้แหละเยอะมาก ไม่ได้สุ่มเลยรอตู้กลับมานะ อันนี้4ตัวนี้แลกได้อันนี้ก็ เดี๋ยวมันก็ได้เอาจริง EP ไอไม่ใช่ EP ดิ EX ตัวต่อไปอ่ะเผลอๆพวกนี้อาจจะปลดล็อกเกือบหมดเลยก็ได้นะ <laughs> เดี๋ยวรอดูผมเกลืออยู่แล้ว ส่วน EX พวกนี้เหรอ EX พวกนี้ผมจะไม่ค่อยได้สุ่มเท่าไหร่นะผมจะสุ่มแบบ พวกตัวใหม่ๆมาเลยอ่ะ แล้วก็ตัวที่ชอบจริงๆนะ ก็ถ้าจะให้ดูสำหรับตอนนี้ที่ผมอยากจะสุ่มถ้าเกิดมันกลับมานะก็จะมี อาจจะเป็นไคโดเนี่ยร่างมังกรร่างเนี้ย ร่างแรกอะไคโดโร่แล้วก็ อาจจะเป็นตัว ผมมองว่าเซโต้แต่เซโต้เล่นไม่ได้อะแต่ผมอยากสุ่มเพราะว่าผมแค่อยากได้เฉยเนี่ยอย่างเท่เห็นไหม อาจารย์เซโต้ เมื่อก่อนเก่งมากเลยนะแต่ผม เล่นไม่ทันอะผมเล่นเกมนี้ไม่ทันนะตอนที่เซโต้มาผมมาเล่นหลังจากนั้นมั้งผมมาเริ่มเล่นเกมนี้ตอน น่าจะเป็น แชงมั้งแชงเขียวใช่ใช่ใช่ แชงล่างนี้แหละที่ผมมาเล่น ประมาณนี้ เนี่ยผมจะสุ่มไคโด แล้วก็เซโต้ร่างนี้ ลูฟี่นี้อาจจะสุ่มนะ ผมค่อนข้างชอบเลยลูฟี่ เล่นมันแต่ว่าตอนนี้เล่นไม่ได้ละ เล่นยากมาก ถ้าเล่น rank ไม่ SS อ่ะ โอเค เล่นได้อยู่ ส่วนตัว legend ตัว legend เหรอ เดี๋ยวนะ เรด ตัว legend ถ้าถามว่า ในดีผมมีตัว legend ตัวไหนที่เล่นได้ เนี่ยผมเห็นไหม เลเวล แต่ละตัวเนี่ย ผมไม่ได้อัพเลย ผมไม่ค่อยได้เล่น ผมเล่นอยู่2ตัวนะ มันก็ เล่นเอาแค่ขึ้น rank SS แล้วผมก็พอแล้ว ผมเอาแค่ภารกิจมันได้เพชรแค่นั้นแหละ โอเค ตัว legend เดี๋ยวดูซิ ตัว legend ตัวไหนบ้างที่เล่นได้ในตอนนี้ ไอ้พวกเนี้ยไม่ต้องไปมองเลย เล่นไม่ได้ <laughs> เอาลงไปเล่นก็จะโดนเพื่อนด่า อย่าไปเล่นนะ เกรงใจเขาบ้าง บางคนเขาก็แบบ อยากไต่ rank ให้มันจบๆไปอ่ะ ให้มันจบ season rank SS ไปประมาณเนี้ย เราก็ พยายามอย่าไปทวงเขาเยอะนะ <laughs> โอเค ตัว4ดาวที่เล่นได้มี นี่ หน้ากากโซบะ วิ่งดึงธงอย่างเดียว คือ คุณต้องเล่นในชนิดที่ว่าสายแบบ ชีวิตนี้ไม่เอาอะไรแล้วอ่ะ เอาธงอย่างเดียว หน้ากากโซบะ เล่นได้ work มาก แล้วก็โซโล่ โซโล่นี่ก็ถ้าเล่นช่ำๆก็เล่นได้นะ แต่ แพ้กราฟ หนักมาก หมัดเดียวน่าจะตาย ส่วน มันพอทุเจะบอกไง ถูๆไถๆกับคุซันได้อยู่ เล่นได้ ซันจิเหรอ ซันจิ ซันจิก็มองว่าก็เล่นได้อยู่นะ มันก็โอเคอยู่นะ แต่ผมไม่รู้ว่าซันจิมันแพ้ตัวอะไรบ้างอะ แพ้กราฟปะ น่าจะแพ้กราฟมั้ง เพราะว่าผมไม่ค่อยได้เล่น ไม่ค่อยได้เล่น ไม่ได้เล่นซันจิเลย แล้วก็ลูฟี่นี่บอกเลยว่า ดึงธงเถื่อนมาก น่าจะพอๆกับบูโน่เลย แต่แค่มันเป็นตัวหลอยจริงๆอะ แล้วมันก็ต้องดึงธงอย่างเดียวอะแนะนำถ้าใครแบบ เน้นปั๊มแรงนะ ซันจิ เอ้ย ไม่ใช่ซันจิ เอ้ย เนี่ย หน้ากากโซบะคู่กับลูฟี่อะ ดึงธงแม่งอย่างเดียวเลย ยังไงก็ชนะ โอเค แล้วก็ มีตัวไหนอีกนะที่เล่นได้ เดี๋ยวนะ ขอหาก่อน เผื่อแบบใครไม่มี EX แบบนี้ไง ตัว ไหนว่ามีไหมเอ้ยนี่เบอร์เจ็ด เบอร์เจ็ดก็ผมเจอในแรงนะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้เจอละ เบอร์เจ็ด ก้ำกึ่งอะก้ำกึ่งของความเล่นได้กับเล่นไม่ได้อะ คือ ผมเคยเห็น มันโยนหินใส่หัวซาโบตายเลยนะ ผมเคยเห็นอยู่นะ มัน ก็ก้ำกึ่งอะ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันตัวนี้ ไม่กล้าแนะนำเลย กลัวผิดพลาดนะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เล่นได้ จะมีอยู่นะ หรือว่าไม่มีวะ น่าจะ เนี่ย บูโน่ เอาบูโน่ไปเล่นก็ได้นะ ดึงธงอย่างเดียว เน้นชนะ บูโน่เลย จบเลย ชิริวก็ ชิริวเล่นได้นะ แต่ต้องเล่นช่ำแบบช่ำมากๆ ประมาณนี้ ก็เนี่ยแหละ รีเจนที่เล่นได้ ส่วนผม ตอนนี้ผมเล่นแค่2ตัวก็คือกราฟกับยามาโตะ ID ผมก็ไม่มีอะไรอะ เอาจริงมันส่วนมากมันก็เป็น ID ที่รอ EX ตัวใหม่เท่านั้นเอง ก็มีเพชรเตรียมรอไว้อยู่ ไม่รู้ว่าจะโดนการันตีหรือเปล่ารอบหน้า เดี๋ยวมีตัวเนี้ยที่ผมจะทำ หนวดขาวโรเจอร์ เดี๋ยวจะทำคลิป gameplay คู่เลย เดี๋ยวรอปั้นแป๊บหนึ่ง ประมาณนี้ ส่วนตัวนี้ก็ rank ผมก็น่าจะ SS ไปแล้วมั้ง เนี่ย rank SS ไปแล้ว ก็ไม่ได้เล่นอะไรต่อแล้วอ่ะ อันนี้ก็ยังไม่ได้เติม part นะ เอาจริงๆไอ้ part ตรงเนี้ยอยากจะ แนะนำว่าถ้ามีทุนก็เติมก็ได้นะ เพราะว่ามันทำให้ ID เรา เขาเรียกว่าอะไรอะ ไปได้เร็ว เพราะว่าเราจะมา <coughs> เราจะเนี่ยเอาเศษพวกเนี้ยมาแลก ชิ้นส่วนตัวละคร เนี่ยพวกเนี้ย ทำให้ไปได้เร็วมากนะ ดูดิ เห็นไหม รอบหนึ่งได้ตั้ง200เศษเนี่ยแลกได้2ครั้งเลยเห็นไหม แต่ผมยังไม่แลกแล้ว ผมเก็บไว้งั้นนะ ก็ถ้าใครไม่ใช่สายเน้นชุดเนี้ย เอาไปแลกตัวละครก็คุ้มเหมือนกันนะ ประมาณนี้ครับ เกือบลืมไปอีกเรื่องหนึ่งก็คือซับของผมก็ประมาณนี้แหละ ผมจัดมั่วเน้น ค่ารวมค่าพลังธาตุแล้วตรงๆก็พอแล้ว <laughs> ประมาณ129นะ ก็ตามนี้ มันถามว่ามันเล่นได้ไหม มันไม่ร้อย เขาเรียกอะไร มันไม่105จริงๆอะ ซับจริงๆอะ ถ้าแบบเล่นดีๆเลยน่าจะเป็นสัก150ขึ้น หรือว่า150ก็โอเคแล้ว อยู่ในระดับโอเค แต่ว่า ตอนนี้ผมอยู่ประมาณ129เอาจริงถ้าผมทำจริงจังอะ เอายัดเวลตัวละคร ยัดเหรียญ อัพบูทอะไรอะ ต่างๆอะ ผมก็150เผลอๆเกินมานิดหนึ่งด้วย แต่ว่า ผมมองว่า ประมาณนี้แล้วใช้ skill play เพิ่มไปด้วยมันก็โอเคแล้วอ่ะ สำหรับ ซับแค่นี้นะ ส่วนเนี่ยเซตเหรียญยามาโตะก็จริงๆก็จะเป็น3เดโรซ่านะ แต่ว่า ยังไม่ได้ปลดอีกอันนึง ส่วนเหรียญน่ะมีแล้ว โอเค แล้วก็ไอออฟนี้ก็เป็นออฟมั่ว ผมไม่ได้ ยังไม่ได้ทำเหรียญแบบจริงจังด้วย ก็เล่นแค่นี้เนี่ย มีแค่เนี้ย พลังชีวิตไหนดูดิ เนี่ย มันก็แค่เพิ่มพลังชีวิตอะไรพวกเนี้ย คือมัน เอาง่ายมันเป็น ออฟที่ เขาเรียกอะไรอัพเหรียญแล้วมันได้มาแค่นั้นเองผมยังไม่ได้ทำอะไรเลย ประมาณนี้ เดี๋ยวเรื่องออฟทำเหรียญผมเอาไว้อีกทีแล้วกันส่วนกราฟก็ นี่ใส่เป็นอันนี้อยู่มั้งเนี่ย2ลูฟี่ X Head ก็อันนี้น่าจะเป็น พลังโจมตี 68% ก็มีอีกเซตหนึ่งนะ เซตไหนวะที่ผมชอบเอามาเล่นประจำอันนี้เซตเหรียญที่ผมทำไว้จริงๆกลุ่มหมวกฟางเนี่ย 70% แล้วนะ ถ้ารวมของบอนนี่เข้าไปด้วย อันนี้เป็นเหรียญของกลุ่มหมวกฟางที่ ไม่ใช่ดิต้องบอกว่า ATK 70% แต่ใส่กับกลุ่มหมวกฟางอ่ะคุ้มที่สุด ส่วนตัวนี้เป็นเซตฟรีเซตฟรีก็คือเซตเอาไว้แบบ เอาไว้ใส่ให้ตัว2ดาว3ดาวพวกเนี้ยมันมีอยู่นะเต็มเลยผมเอาไปเต็มส่วนนี้นี่นี่ตัวนี้ผมจะ เขาเรียกว่าอะไร อันเนี้ยแหละที่ผมเอาไว้ใส่ให้กราฟเล่น ใส่ให้ตัวละครกราฟมันก็ ถามว่ามันเล่นได้ไหม มันก็เล่นได้นะมันได้พลังโจมตีแล้วก็เนี่ยได้เลือด24ด้วยแต่ก็นั่นแหละ ข้อเสียก็คือมันไม่มีการ cooldown skill 1 skill 2ดูเนี่ยเห็นไหมไม่มี cooldown มันคือ off แบบพลังโจมตีกับพลังชีวิตอย่างเดียวอ่ะมันไม่มีเสริมมาทั้งนั้นส่วนตัวนี้เนี่ยไอ off วิ่ง off สายวิ่งก็ประมาณนี้ อันนี้ยังไม่ได้ทำนะแต่คือว่ามันประมาณนี้นะที่ผมตั้งเอาไว้ก็ประมาณนี้จริงๆอ่ะไอตัวตรงนี้ ต้องเปลี่ยนเป็นไอตัวอะไรวะรออีกตัวหนึ่งก็โอเคเลยนะแต่ผมไม่มีไง มันต้องเป็นรอแบบเหรียญเนี้ยเหรียญอีเวนต์อ่ะแต่ผมไม่มีก็ ส่วนโอ้ยไม่ไปกดโดนติดนะวะนะไอเวนเฮ้ย ส่วนตัวนี้ก็ เป็น off อ้าวหาย off เลือด 70% อันนี้เป็นเหรียญที่ได้จากอีเวนต์ มือใหม่นะที่เขาอัปเดตมาผมเก็บจนครบหมดแล้ว ก็ประมาณนี้แหละ ส่วนอันนี้ก็ ไม่ได้เขาเรียกอะไร ผมมองว่า ไม่น่าไปเล่นจริงนะเหรียญนี้เดี๋ยวอาจจะมีปรับเปลี่ยนนิดหน่อย เดี๋ยวต้องลองดู ผมกำลังคิดอยู่เหมือนกัน ส่วนนี้ก็3โบอาจริงๆ3โบอาผมมีครบแล้วแต่ผมแค่ยังไม่ได้ทำแค่นั้นเอง อันนี้เป็นเหรียญที่ทำของไซเบอร์โพพวกลุจิพวกไอ จาบาประมาณนี้อันนี้คือเซตเหรียญของผมเองโอเคก็มีประมาณนี้ ประมาณนี้แหละ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับชอบฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสวัสดีครับ